ไป <laughs> โอ้โหตัวกระพริบ แล้วทำไมแล้วทำไมล่ะแล้วทำไมเราแล้วทำไมแล้วทำไมแล้วทำไม แล้วทำไม อ้าวใครโดนระเบิดปะ งั้นก็เป็นผู้โชคดีไปนะครับ ไม่ตายละพี่โอ้โหผมปาระเบิดไปขนาดนั้น ลองเล่นซองแยกคู่เล่นคู่กับตัวละครไอดอลจังซึ่งผมยังไม่เคยมาเล่นเลยนะคนดูอันนี้พูดจริงนะ <laughs> ยังไม่เคยเอามาเล่นเลยเนี่ยตัวไอดอลเนี่ยพร้อมกับวิกสีทองวิกสีทองของผมเนี่ยมันเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันเพิ่ม HP เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ก็คือไอซองตัวเนี้ย มันแบบว่าตอนถือแยกคู่คนดูเคยลองเอาไปยิงไหมคือมันยิงแรงนะมันยิงแรงแบบจุกเลยนะแบบนัดเดียวแบบหลับเลยนะครับผมก็งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็อยากจะลองเอามาเล่นคู่กับ ตัวละครไอดอลดูนะ ก็นะครับฉายาที่ผมจะใช้เป็นฉายานี้แล้วกันนะครับฉายาปืนพกมันอาจจะทำให้ดูวิ่งช้าไปหน่อยนะแต่ว่า เนาะแต่ตัวไอดอลมันวิ่งไวอยู่แล้วไงมันวิ่งแบบ วิ่งชาร์จได้แบบ มันวิ่งเร็วอ่ะมันวิ่งไประยะประชิดได้เดี๋ยวดูดิว่าจะทำได้หรือเปล่า สองแยกคู่อ่ะเนี่ยนัดเดียวอันนี้ตายอยู่แล้วล่ะ <laughs> อุ้ยเยอะจังเฮ้ยเยอะไป นี่เยอะไปเยอะไป โอ้โหมาดิปะสองแยกคู่เจอกับปืนกลแยกคู่หน่อยเว้ย มาเจอกับปืนกลแยกคู่หน่อยมันจะเฟี้ยวกว่าวะมันจะเฟี้ยวกว่าอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอแต่ปืนแยกคู่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โดนอาร์คแล้วปืนแยกคู่เยอะจริงว่ะมาว่าคลิปนี้คอนเทนต์ซองแยกคู่ vs ปืนกลแยกคู่ <laughs> นะครับปืนแยกคู่ธรรมดา มาดิแต่ของเรามันมีจำนวนกระสุนที่ แบบว่า น้อยกว่าปืนกลนะเดี๋ยว หรือพ่อกันปะ แต่ของเรายิงออกทีละ3นัดนะไอซองหมาป่าของเรานะครับ เอ้ยหมาสามหัว <laughs> เจนเกอร์เลยเอาละครับตอนนี้เราเหลือ ถือเดี่ยวแล้วนะครับผม โอ้โหเรียบร้อย แตกเลย นะครับคนดูครับเนี่ยพอเป็นตัวไอดอลใช่ไหมวิ่งไวครับมันพลิ้วอ่ะมันคือแบบ คือเอาจริงๆจะเป็นลูกซองไหนก็ได้นะเพราะว่าลูกซองเนี่ยเวลามันอยู่ใกล้ๆเนาะมันยิงชัวร์อยู่แล้วคนดูนึกออกไหม เรียบร้อยครับ ไป ลุยกันต่อ <laughs> จะมีคนโดดมาไหมเนี่ยตรงเนี้ย กดได้ดีมากเลยนะทีมแดง เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยขึ้นแม่งบนเนี่ยเธอ เอา เดี๋ยวหลบก่อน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  เมื่อกี้ผมเห็น ยิงไม่โดนเลย สวยเพื่อนยิงแล้วเต็มหัว นี่ไงนี่ไง นี่ไง เขายิงเราไม่โดนนะครับเมื่อกี้ถ้ายิงโดนผมก็ตายแล้วนะครับ ยิงไม่โดนเฉยเลย นี่เอ้ย นี่ เฮ้ย โอ้จบเลยปาระเบิดพอดีเมื่อกี้ ปาระเบิดพอดีครับ ไม่ดิ มาหนึ่งนัดนอนเห็นไหม โอ้วิ่งเลยวิ่งเข้าระยะใกล้อ่ะวิ่งไปแบบใกล้ๆเลยอ่ะ ยิงได้ชัวร์มากครับ โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้วปล่อยก่อน เอาให้ทรมานเล่นๆเล่นไปแล้วก็ไม่คุ้มนะ โอ้โหอุ้ยนึกว่าโดนแล้ว เฮ้ยโหเบเด้งป่ะ หรือผมยิงไม่โดนป่ะ นี่เป็นไงนะครับเห็นไหมใกล้ๆคือชัวร์นะครับขอแค่ยิงให้โดนก็พอดูดิขอให้ยิงให้โดนก็พอนะครับ ซึ่งซองตัวนี้มันยิงออกทีละ3นัดเนาะเวลายิงก็มันไม่เหมือนซองตัวอื่นหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 ครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ0 0 0 0 0สวยเพื่อนทำดี <laughs> วัดกับซองครัวระยะเมื่อกี้คือผมไม่รอดแน่ผมมั่นใจเลยโอ้ระเบิด ผ่ามาพอดีเลยแต่วิ่งมาในบ้าน <laughs> มองหาใครอยู่ละจ๊ะ เรียบร้อยครับ โอ้ยังมีอีกก๊อกหนึ่ง <laughs> แบบนี้ไม่ได้เลยโอ้ยเข้ามาบ้านเราทำไมเรายังไม่อนุญาตเลย มาดิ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 จะเจอซองแยกคู่เหรอ ผมเรียกมันว่าซองแยกคู่นะ <laughs> เพราะมันถือคู่ได้มันแยกคู่ได้นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเล่นดาบระเบิดดูไหม ในเมื่อมัน ในเมื่อมันแบบเขาเรียกว่าไงอะ เรามีตัวละครวิ่งไวอยู่แล้วนะครับผมแล้วกับซองตัวนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูนะ มาครับท่านผู้ชมครับอันนี้โหมด Free for All ดูซิว่าผมจะยิงขึ้นที่หนึ่งได้หรือเปล่านะครับผมมาลองดูนะครับผมมา จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ท้าทายเหมือนกันนะเนี่ยซองตัวนี้เฮ้ย คือจริงๆอะ ถ้าจะเล่นซองตัวนี้นะมันมีตัวเลือกที่ดีกว่าไงถ้าจะเล่นซองอะ ซองควงอะไรเงี้ยดีกว่านะครับซองควงซองซอมบี้นะครับผมเฮ้ยมาไงเด้อโอ้ ขอปั๊มยาก่อนไม่ได้เหรอเฮ้ย แต่โหมด Free for All นี่มันมั่วดีนะผมชอบเนี่ยมันไม่มีใครเป็นพวกไงเจอใครก็ยิงไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไกลไปไกลไป <laughs> วัดไม่ได้ครับวัดไม่ได้ นั่นไงเรียบร้อยโดนยิงตูด มันมั่ว ขออนุญาตใช้ดาบ lightsaber เพื่อประหยัดกระสุน โอ้โหปืนแรงโพด โอ้ปืนแรงขนาดนั้นเหรอเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงนี่ไง หลับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแก๊สน้ำตา อุ้ยอุ้ย โอ้ยดูดิครับ ไปทางไหนทางไหนนี่คือแบบ เกิดพอดีเลย ไปทางไหนทางไหนคือแบบ ลำบากลำบนเหลือเกิน เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อศพ ไม่มีเวลาใส่กระสุนแล้ว หน่อยนี่ที่ไหนอะฮะ โอ้ย 47นี่มันลั่นเข้าหัวดีจังเลยอะนะ โอ้โหดูดิครับ ไม่เห็นเลยวะ หลับครับผมหนึ่งนัดนะใกล้ๆคือได้เปรียบแน่นอน ไม่ได้แล้วกู โอ้หน้าเด้งครับเรียบร้อยครับผมหน้าเด้งไป จบเลยเจออาการหน้าเด้งเข้าไปครับ นั่นแน่มา reload กระสุนอะไรตรงนี้จ้า เรียบร้อยจ้าไปจ้า ไปจ้าอุ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยอุ้ย โดนเต็มๆนะครับนัดเดียวเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหใครจะไปรอดวะปาไปอย่างนี้ เราบ้างเราบ้าง มาดิ คอนเทนต์มันคอนเทนต์ไอ้นี่ปะเนี่ยแบบว่าไงอะ ซองแยกคู่เจอปืนแยกคู่เนี่ยหรือยังไงว่าผมเจอปืนแยกคู่เยอะมากเลย เจอเยอะผิดปกติเลยหรือ เฮ้ยเอา หรือว่ายิงจากทางอื่น หรือผมไม่ค่อยได้สังเกตว่ะแต่ว่าปืนแยกคู่มันคนมันเล่นเยอะอยู่แล้วล่ะ เนาะมันยิงง่ายนะครับพูดถึงมันก็ยิงง่าย นั่นเรียบร้อย เอ้ยติดศพ แม่งเอ้ยติดจริงเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เจ็บแหละดูออก เอามาไงเนี่ย โอ้โหได้ระเบิดพร้อมกันเลยนะครับ <laughs> เกือบพร้อมแหละ เปลืองจัดเลยกู โอ้โห เราไม่มีโอกาสในการที่จะ เดี๋ยวยิงเดี๋ยวงัดหน่อยเดี๋ยวงัดหน่อยเดี๋ยวยิงแล้ว ยิงตัวท้ายงัดหน่อยงัดหน่อยงัดหน่อย โอ้ กูได้ยินเสียงอ๋อกูคิดว่าโดนฟันแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ไม่เอาแล้วไม่ติดเล่นแล้วกูไม่ติดเล่นแล้ว <laughs> โอ้ติดเล่นน่ะ ยิงดีๆแม่งก็จบไปตั้งนานแล้วแม่งมัวแต่ติดเล่น <laughs> ไปเนี่ยแหละโอ้ยโอ้ยติดขอโทษครับเพื่อน ไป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 ปาระเบิดขึ้นไปแล้วข้างบน โดนครับดังอึดเลยฮะ สวยครับ ไปครับ ตัวฟรีครับเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยตกใจ ชิบหาย นี่กูเล่นเกมยิงอยู่ไม่ได้นับวันนับวันนี่นึกว่าเล่นเกมผีนะ โอ้ยิงหน้าเด้ง ผมยิงหน้าเขาเด้งไป
Helmet protection.
โอ้ยแย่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 ยิงหน้ากากเด้ง ไม่งั้นได้คิวไปแล้วนะครับ
Mission success.
ไปครับผมวิ่งให้ไวครับโอเค อาจจะติดเพื่อนนิดนึงนะเพราะว่า เราเกิดใกล้กัน มาไปดิไปดิ
Double kill. Triple kill.
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
Chain killer.
โอ้ อะไรวะ โอ้ จบเลย มันเมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งป่ะที่ผมยิงไม่โดนเลยยิงไม่ตายหรือยังไงไม่รู้
Mission
ใช่ไหม โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์วิ่งมายัดอย่างที่อ่ะ อ้าวใครโดนระเบิดปะ
Headshot.
งั้นก็เป็นผู้โชคดีไปนะครับ ไม่ตายนะพี่โอ้โหผมปาระเบิดไปขนาดนั้น
Chain killer.
เรียบร้อยครับผม <laughs> โหวิ่งไปยิงโคตรเดือดอะโคตรดุ
Mission success.
ด่านนี้นี่ฝั่งน้ำเงินจะได้เปรียบหน่อยเนาะพูดถึงใช่ปะวะ เอาได้ครับ
Double kill. Triple kill.
มั่วเลยเมื่อกี้
Blue team win.
จบเลยจะเหลาซะหน่อยโหแต่ทีมงานคุณภาพด้วยนะครับผมตานี้ก็เลย นะครับ ได้เร็วได้เร็วอ่ะอีกรอบได้ไหมจบเร็วนะเร็วมากเลยเมื่อกี้ เอาผมกุศาห์โยกมาอยู่กับคุณผมมาช่วยคุณเนี่ยเอ้ยโอ้กุศาห์มาเล่นด่านวางระเบิด โอเค let's go มาครับอันนี้เดนแมทลูกซองนะครับ แต่เป็นเบอร์นิ่งฮอลจบเลย อุตส่าห์จะเล่นห้องเมื่อกี้ต่อตั้งหน่อยแต่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ย โอ้จบเลย แสดงว่าเมื่อกี้ผมอยู่ผิดฝั่งเว้ย
Double kill. Triple kill.
ไปไป รอดูตรงนี้ด้วยเดี๋ยวแม่งกระโดด
Chain killer.
สวยครับอุ้ยโอ้ย อ๋อสุดยอดขอบคุณโห โอเค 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 นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ย มาดิ มาดิ <laughs> มาแพ็คคู่อย่างงี้โอ้โห เรียบร้อยหลับครับผมโอเคตกใจเพื่อนเลยกูตกใจเพื่อนเลยแต่ว่านี้
Double kill. Triple kill.
เรียบร้อยดีครับ อู้สวยครับทำดีเอ้ยโอ้โหวิ่งมาโดนตรงนี้อีกแล้ว เรียบร้อย ไปไปไป ไปเออจ้า ไปครับนี่ครับข้อดีของตัวละครไอดอลนะครับ คุณจะวิ่งไปตรงไหนก็ได้อุ้ย อุ้ยอุ้ย กูถอดคำพูดได้ไหมคุณจะวิ่งไปตรงไหนก็ได้เนี่ยกูแทบตาย โอ้ เรียบร้อย มันพลิ้วจริงๆมันพลิ้วจริงๆครับ วางกระเติมครับกระสุนครับวางกระเติม เรียบร้อย ไปไหนต่อดี ไปไหนต่อโอ้โห โอ้โหข้างบนข้างบนครับเพียบเลยปาแล้วปาดปาด วาด เรียบร้อย มา เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องขึ้นตรงนี้ไป <laughs> โอ้โหตัวกระพริบ แล้วทำไมแล้วทำไมล่ะแล้วทำไมเราแล้วทำไมแล้วทำไมแล้วทำไม แล้วทำไมเราแล้วทำไมเรา แล้วทำไมเรา เห็นไหมล่ะ ไกลๆก็สู้ไกลๆก็สู้สองตัวอื่นได้เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะเนี่ย โอ้ตัวพิบ ไปครับโอ้ตัวท้ายขอได้ป่ะ ขอได้ไหมพี่ชาย โอ้ อุตส่าห์วิ่งเข้ามายันบ้านโอ้ยให้ผมหน่อยก็ไม่ได้ เนี่ยแหละครับก็นะใครอยากจะลองเล่นก็ไปลองเล่นดูนะครับผมกับตัวละครไอดอลคู่กับ ซอง ซองหมาสามหัวเนาะหรือผมเรียกมันว่าซองแยกคู่อ่ะ <laughs> ขออนุญาตเล่นอย่างนี้ละกันนะครับผมนะโอเคผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณผู้ชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm